ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ป็อกบ้าไม่ทิ้งลายเรียกช่างบินตัดผมถึงอิตาลีเลยนะ โดยงานนี้ตั้งปอป๊อกบ้านะฮะไอหัวเปลี่ยนสีปอป๊อกบ้าคนนี้กองกลางของทางจูเวนตุสยังคงคอนเซปต์ทรงผมอันหล่อเหลาเท่เอาไว้ด้วยการเรียกช่างตัดผมบินมาจากอังกฤษเพื่อจะมาอิตาลีโดยมาเพื่อออกแบบทรงผมสุดแนวให้กับตนเองโดยมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นผู้นำแฟชั่นซึ่งที่ผ่านมาแฟนบอลจะได้เห็นเจ้าตัวนั้นเปลี่ยนทรงผมทุกครั้งที่ลงสนามอยู่เสมอล่าสุดเจ้าตัวนั้นโพสต์วิดีโอของตนเองกับทรงผมใหม่ที่ลงทุนเรียกช่างจากทาง เอ Star Barber บินตรงถึงแดนรองเท้าบูทเพื่อทำอาชีพนี้ในขณะที่แฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยนะ อย่างไรก็ตามป็อกบ้าเพิ่งจะประสบปัญหาบาดเจ็บที่หัวเข่าที่เจ้าตัวนั้นเลือกที่จะหาวิธีรักษาโดยการบำบัดแทนที่จะเป็นผ่าตัดที่อาจจะต้องทำให้ช่วยไปเล่นฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้ก็ได้และการรักษานี้คาดกันว่าจะใช้เวลาพักฟื้นราวห้าสัปดาห์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สื่อฟ้าขาวอ้างผีติดต่อวันด้าเรื่องอีกาดี้นะ โดยทั้ง ที วาย ซี Sport สื่อของอาร์เจนตินานะฮะรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นติดต่อไปทางวันด้านาบราภรรยาและก็เอเจนต์ของมาโรอีกาดี้กองหน้าของทางปารีสแซงต์แชร์แมงถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเขาเนี่ยมาร่วมทีมโดยทีมดังแห่งฝรั่งเศสนั้นกำลังหาทางปล่อยแข้งวัย สิบเก้า ปีรายนี้ออกจากทีมหลังเป็นแค่ตัวสำรองของสโมสรในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่ปีศาจแดงเองนะฮะก็กำลังมองหากองหน้าเข้ามาเสริมท่ามกลางความไม่แน่นอนในเรื่องของอนาคตของทางคริสเตียโน โรนัลโดว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ โดยสื่อแดนฟ้าขาวรายงานข่าวนะว่าวันด้าได้รับการติดต่อหลายครั้งจากทางแมนยูหลังจากทีมดังจากอังกฤษพลาดได้ตัวเบนจามินเชสโกที่เลือกไปอยู่กับทางไลป์ซิกในฤดูกาลหน้าขณะเดียวกันนะฮะทางบอนซ่าทีมน้องใหม่ของเซเรียอาก็ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันรวมถึงกาลาตาสลายสโมสรดังของตุรกีโดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวออกมาว่าทางเปแอสเชนั้นสนใจมาครับแรชฟอร์ดของแมนยูซึ่งมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะว่าอาจจะเป็นดีลสลับขั้วในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เก็บตกประเด็นหลังเกมแมนยูช็อกแฟนบอลบุกโดนเบรนท์ฟอร์ดอัดยับเยินไปศูนย์ต่อสี่เลยนะ โดยงานนี้นะฮะทางปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอหลังพลาดท่าบุกโดนเบรนท์ฟอร์ดอัดยับเยินไปศูนย์ต่อสี่ถือเป็นความปราชัยสองเกมติดต่อกันในลีกทำให้ยังไม่มีคะแนนในฤดูกาลนี้หล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของลีกเป็นที่เรียบร้อยและนี่คือห้าประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้โดยกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนกันแมนยูหรือบอลอบตวะเนี่ย โดยคำพูดนี้จะดูไม่เกินจริงไปอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับผลงานในเกมนี้ของพลพรรคปีศาจแดงที่ในช่วง สามสิบห้า นาทีแรกนั้นโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซล สี่ต่อศูนย์ แถมรูปเกมยังไร้ทรงเล่นเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาเกมรับก็รั่วส่งบอลขาดกันเกินขึ้นเกมก็ไม่ได้เกมรุกก็ต่างคนต่างเล่นพอมีโอกาสก็จบไม่คมเรียกได้ว่าครบสูตรทีมหนีตกชั้นอย่างแท้จริงไม่ว่าปีนี้เรานั้นจะได้เห็นแมนยูลดแล่นอยู่แถวโซนท้ายตารางกับทีมอื่นๆกับเขาก็เป็นได้นะ จะมาข้อที่สอง บอลปรับราคาแมนยูตกชั้นกันยกใหญ่เลยนะโดยกันนี้นะฮะบอลรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษรวยกันทั่วหน้าเมื่อคืนนี้และก็ต่างกันพารีบปรับอัตราต่อรองสำหรับใครที่จะแทงว่าแมนยูตกชั้นกันแบบยกใหญ่หลังจบเกมจนก่อนเริ่มฤดูกาลออยู่อันดับหนึ่งต่อหลายร้อยนะฮะปัจจุบันเหลือเพียงแค่หนึ่งจ่ายเพียงแค่ยี่สิบแปดเท่านั้นและตลกก็คือผู้คนกลับแห่ไปแทงกันแบบไม่กลัวเสียเงินจนกลายเป็นทีมที่มีคนแทงว่าจะตกชั้นมากที่สุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วณเวลานี้ จะมาข้อที่สามเชนฮากกับสถิติสุดบูในครั้งนี้ เรียกได้ว่าการย้ายมาไม่ทันไรก็สร้างสถิติให้กับตนเองได้เลยนะฮะสำหรับทางเอริกเชนฮากที่พาทีมประเดิมแพ้ไปสองเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งร้อยปีในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแถมยังเป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาที่พวกเขาออกไปเยือนคู่แข่งแล้วโดยยิงไปทั้งสิ้น สี่ต่อศูนย์ ภายในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกอย่างไรก็ตามที่น่าหดหู่ใจมากกว่าเดิมก็คือเกมหน้าพวกเขานั้นมีคิวเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลที่เคยมาอัดถึงเมืองไทย สี่ เม็ดแต่ดูแล้วเนี่ยหากว่าสภาพยังเป็นแบบนี้แถมด้วยแรงแค้นของพลพรรคหงส์แดงไม่แน่นะว่าเจ้าบ้านอาจจะโดนอีกไม่ต่ำกว่า ห้า นะฮะและคงได้สร้างสถิติใหม่อีกมากมายอย่างแน่นอนในครั้งนี้ จะมาข้อที่สามฟานเดอร์บิกยังคงอยู่นอกสายตาเช่นเดิมไม่รู้ว่าคู่หูคู่หากองกลางสกอตแมคโทมิเนกับเฟร็ดทำบุญมาด้วยอะไรนะครับผมบรรดาบรรดาผู้จัดการทีมปีศาจแดงไม่ว่าจะเป็นคนต่อกี่คนก็ยังคงไว้วางใจในการลงสนามเรื่อยๆนะทั้งที่ผลงานก็เห็นอยู่ทนโทษนะว่าเปื่อยยุ่ยมากมายขนาดไหนเช่นเดียวกันกับเกมนี้เฟร็ดยังคงได้ลงเป็นตัวจริงแต่ก็เขินอายไม่ขึ้นแต่ก็กลับเปลี่ยนเอาแม็กโทมิเนลงมาตามตำแหน่งซึ่งจังหวะนั้นแฟนบอลแมนยูคงพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเพื่ออะไรวะเนี่ยดาวรุ่งฟอร์มดีเยอะแยะไม่ใช้ที่สำคัญดอนนี่ฟันเดอร์บิกที่ว่ากันว่ามีคู่มือไม่คิดจะส่งลงสนามหน่อยหรือพี่แล้วมาให้ลงตอนสามนาทีสุดท้ายมาแบบนี้มันน่าเศร้าใจยิ่งนักและสุดท้ายนะผมงานนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยเทคนิคไม่สัมพันธ์กับนักเตะเลยนะเนี่ยโดยจะพูดที่ชัดก็คือเอริกเชนฮากดูจะประเมินความสามารถนักเตะแมนยูสูงไปสักหน่อยเลยจัดแท็กติกสไตล์ทีมระดับลุ้นแชมป์มาให้นักเตะระดับลุ้นแชมป์แชมเปี้ยนชิพซะอย่างนั้นเล่นแบบนี้ไม่ไหวนะพยายามเคาะบอลต่อบอลตามช่องไม่สาดยาวสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นเกมจากหน้าปากประตูทำชิ่งหนึ่งสองเท้าสู่เท้าแต่ดูสภาพเนี่ยพยายามขึ้นเกมแบบแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาแต่ก็หารู้ไม่ว่านักเตะ skill ไม่ถึง จ่ายบอลกันมั่วซั่วไปหมด เบี้ยวบ้าง ล้นบ้าง แถมความเข้าใจระบบก็น้อยนิดนะฮะ จนวิ่งกันมั่วซั่วทั้งเกมรุกและก็เกมรับ แต่จะไปโทษนักเตะอย่างเดียวก็คงจะไม่ถูก เทนฮากเองก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ โทษฐานเอาแผนการชั้น First Class มาใช้กับนักเตะชั้นประหยัดแบบนี้ มันก็ไม่ไหวสิครับลูกพี่เอ้ยและนี่ก็เป็นประเด็นร้อนหลังเกมนะผมที่แมนยูนั้น โอ้โห ผมเนี่ยดูไปผมยังน้ำตาซึมไป ก็ไม่นึกว่าแมนยูจะหล่นลงมาในขนาดไหนนะฮะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนี่แมนยูหรือว่าเนี่ย เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ ซานโชยันแข้งผีหนุนเทนฮากแม้จะออกตัวแบบหัวทิ่มขมำลงขี้ตมไปเป็นที่เรียบร้อย โดยทางเจดอนซานโชตัวรุกของทางแมนยูนะฮะ เป็นกระบอกเสียงแทนที่ทีมเมทยืนยันทุกคนให้การสนับสนุนบอสอยู่แล้ว เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะประเดิมซีซั่นใหม่ได้อย่างน่าผิดหวังคารังโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตามที โดยมีแสดงผลงานปรีซั่นสุดหรูนะฮะ ไร้พ่ายเกมดุดัน แต่ทว่าเมื่อเอาจริงกลับโดนไบรตันลูบคมไปถึงลัง หนึ่งต่อสอง จนเกิดกระแสนะว่าผู้เล่นเอาใจออกห่างบอชดัส และข่าวลือทำนองนั้นก็สร้างความไม่สบายใจต่อปีกทีมชาติอังกฤษ จึงออกมาเคลียร์ข่าวว่าบรรยากาศในการทำงานของแมนยูยังคงแน่วแน่ ทุกคนหนุนหลัง อี ที เอช ซึ่งไร้การเล่นวางยาอย่างแน่นอน มันต้องใช้เวลาในการหล่อหลอมระบบแบบการเล่นของเขาขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้ เรามีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมาย ซึ่งพวกเขาต้องการสร้างความคุ้นเคยก่อนทีมเราว่าจะเล่นแบบไหน มันต้องมาดีอย่างแน่นอน ผมศรัทธาในผู้จัดการทีม ระบบและผู้เล่นที่เรามี ก็แค่ต้องคิดบวก ส่วนตัวนั้นอดใจรอไม่นานสำหรับหน้าใหม่นี่การมาเล่นกับทางแมนยูนั้น หนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลก ตอนเราแพ้ไบรตันแน่นอนว่าผู้คนก็ผิดหวัง นักเตะของเราก็เจ็บใจ แต่เมื่อประชนะเกมได้ก็คิดว่าอะไรอะไรก็คงจะดีขึ้น หน้าใหม่ของแมนยูก็เช่นไทเรลมาเลเซีย คริสเตียนเอริกเซน หรือลิซันโดมาร์ติเนส ซึ่งแต่ละรายยังต้องปรับจูนอยู่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับ เทนฮากอ้างโดไม่ได้พูดต่อหน้าอยากจะย้ายนะ โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูอ้างนะว่าคริสเตียโนโรนัลโดตาคนดังไม่ได้บอกกับตนเองนะว่าอยากจะย้ายทีม หลังตกเป็นข่าวต้องการจะอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยโรนัลโดตกเป็นข่าวต้องการจะย้ายออกจากทางแมนยูเพื่อจะไปร่วมทีมที่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและในรายการใหม่นี้ก็กลับมาซ้อมช้ากว่าเพื่อนร่วมทีม เนื่องจากติดปัญหาครอบครัวทำให้ยังไม่ฟิตเท่าที่ควรนัก เมื่อถูกถามว่าจัดการกับสถานการณ์ของโรนัลโดที่ต้องการจะย้ายทีมอย่างไร เทนฮากหัวเราะก่อนจะตอบว่านั่นคือสมมติฐานของพวกคุณ นั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขากำลังจะบอกผมนะ ผมจัดการกับนักเตะที่เรามี เราวางแผนว่ามีเขาในรายการนี้ เราแฮปปี้ที่เขาอยู่ด้วย และตอนนี้เราต้องช่วยให้เขากลับสู่ทีม เขาจำเป็นจะต้องมีระดับความฟิตที่เหมาะสม เพื่อที่สามารถทำผลงานได้อย่างที่เราต้องการให้จะให้เข้าทำเท่านั้น โดยดาวสเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้เป็นเพียงสำรองในนัดแรกที่แมนยูพ่ายคาบ้านต่อทางไบรตันและตอนนี้เทนฮากก็กำลังตัดสินใจว่าจะให้กลับมาเป็นตัวจริงหรือไม่ในเกมเยือนแบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้เนื่องจากทางอองโตนี่มาซิยานยังไม่หายเจ็บในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ